พี่สาวหนีแต่งเธอถูกบังคับแทนและเมื่อประตูห้องในสุดเปิดทุกคนจะเงียบพร้อมกันคุณจะทนความจริงท้ายเรื่องได้ไหมพี่สาวหนีแต่งเธอถูกบังคับแต่งแทนกับซีอีโอทุกคนหัวเราะเยาะแต่คืนฝนตกเขากลับมารับเธอไปเป็นสมบัติ สายฝนตีหน้าต่างเหมือนกรอบรูปสั่นระริก กลิ่นดินเปียกซึมเข้ามาถึงปลายลิ้น ไฟระเบียงกระพริบเป็นจังหวะหัวใจที่ไม่ยอมเชื่อฟัง รองเท้าหนังหยุดตรงบันไดขั้นสุดท้าย เสียงส้นรองเท้าขูดโลหะเหมือนมีดลากบนจาน ฉันกำผ้าคลุมไหล่จนข้อนิ้วขาวซีด แหวนของพี่สาวยังอุ่นในฝ่ามือ มันค้างอยู่ตรงรอยพับที่ไม่ใช่ของฉัน ชุดเจ้าสาวสำรองหนักเหมือนหินเปียก ลูกไม้ทิ่มผิวเหมือนหนามปลา เสียงหัวเราะจากบ้านข้างๆดังลอดรั้ว คำพูดกัดกร่อนว่าเจ้าสาวปลอม ลมหายใจฉันติดคอ กลิ่นช็อกโกแลตร้อนจากครัวกลายเป็นกลิ่นสนิม หวีผมร่วงหล่นกระแทกพื้นดังแกรก ไฟรถจอดหน้าเรือน ส่องทะลุม่านจนลายดอกไม้กลายเป็นเงางู ประตูค่อยๆหมุนบานพับ อากาศเย็นทะลวงเข้าซอกคอ ฝ่ามือใหญ่ผลักโลกทั้งใบให้ถอยหลัง เขาอยู่ในเงา เสียงของเขานุ่มเหมือนกำมะหยี่ที่บาดผิว ชื่อฉันหลุดจากริมฝีปากเขาชัดกว่าคำอวยพรใด เขาดมกลิ่นฝนจากผมฉัน ปลายนิ้วลากผ่านคอเสื้อเหมือนอ่านประวัติที่ไม่เคยเขียน ฉันพยายามถอย ส้นรองเท้าติดพรมขนสั้น หัวเข่าชนโต๊ะเตี้ยจนถ้วยกระทบกันสั่น ช้อนเงินหมุนวนเหมือนเข็มนาฬิกาขัดใจ เวลาตีฉันจนโงนเงน เขายื่นกล่องกำมะหยี่ ด้านในไม่ใช่แหวน เป็นสร้อยโลหะเย็นจัดเหมือนขั้วฟ้า ลายสลักคือชื่อบริษัท ตัวอักษรเล็กเท่าลมหายใจสุดท้าย ฉันได้ยินเสียงฝนเปลี่ยนจังหวะ เหมือนตีกลองในอุโมงค์ เขายิ้มบาง แววตาแน่นจนกระจกหนาว เงาของเราเชื่อมกันบนพื้นแฉะน้ำ ฉันถามว่าพี่สาวอยู่ที่ไหน ลำคอร้อนวาบเหมือนกลืนไฟ เขาไม่ตอบ เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าขาวสะอาด บนขอบมีคราบรองพื้นสีเดียวกับพี่สาว หลอดไฟบนเพดานสั่น ละอองฝนตีวงแหวนบนพื้น มือของเขาเอื้อมมาที่คางฉัน กลิ่นน้ำหอมของพี่สาววนอยู่รอบเรา มันต่างจากกลิ่นของฉันราวกับคนละฤดู เขาคลายสายคาดข้อมือหนัง วางลงข้างสร้อยโลหะ ลมหายใจของเขาเย็นจนขนแขนลุก เขากระซิบว่าเอกสารถูกลงนามแล้ว ชื่อฉันพิมพ์ซ้อนทับชื่อพี่สาวอย่างเรียบร้อย ลมพัดทำให้ม่านเปิด ในกระจกเงาหันเฉียง ฉันเห็นเงาผู้หญิงยืนหลังประตูห้องโถง ชุดลูกไม้ชื้นฝน เธอยกนิ้วแตะริมฝีปาก เสียงโทรศัพท์บ้านดังเพียงครั้งเดียวแล้วเงียบ เขาก้มลงเก็บสร้อยขึ้นมา โลหะกระทบกันร้องแหลม ฝ่าเท้าฉันก้าวถอยจนชนกำแพงเย็นเฉียบ ผิวฉันรับรู้น้ำฝนซึมผ่านปูนด้านหลัง หัวใจฉันเต้นผิดคีย์ ขมับเต้นจนเสียงในหูกลายเป็นคลื่น เขาโน้มตัวใกล้ขึ้น เงาจากเปลือกตาเขาทาบลงบนแก้มฉัน และมืออีกข้างเอื้อมไปบิดลูกบิดประตูห้องในสุดความมืดหนาทึบเหมือนกำมะหยี่คลุมปอด เสียงฝนกลายเป็นม่านน้ำที่ตึงเครียด ฉันได้ยินเสียงหายใจของเขาใกล้หู ไออุ่นจากคำพูดที่ยังไม่เปล่ง นิ้วมือเขาล็อกข้อมือฉันกับถาดเงิน สายฟ้าฉีกฟ้า แสงวาบส่องผิวโลหะบนสร้อย เงาของเราโยงเข้าหากันเหมือนโซ่ เสียงคลิกเล็กๆดังใต้พื้น กระดานไม้ขยับเหมือนมีใครตื่น กริ่งหน้าบ้านเงียบ ตามด้วยเสียงกุญแจภายนอกหมุน กลิ่นกล่องไม้เล็ดลอดเข้ามา หวานปนชื้นเหมือนดอกไม้ในสุสาน เท้าของใครบางคนเหยียบแอ่งน้ำหน้าห้อง เขากระซิบให้ฉันยกปากกา มือของฉันหนักเท่าหินเปียก ปลายปากกาสัมผัสกระดาษ หมึกซึมทันทีเหมือนเลือดแตะผ้า ชื่อฉันค่อยๆผลิจากความมืด ลมแรงพัดให้ม่านตีกลับ ผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวครอบศีรษะฉัน โลกแคบลงเหลือเพียงลมหายใจ กลิ่นแป้งหอมแทรกด้วยโลหะเย็น เสียงหัวใจฉันดังชัดเจนในผ้า บานประตูหน้าเปิด ฝีเท้าหนักก้าวเข้ามา คนขับวางกล่องลงบนพื้นห้องโถง ไม้เสียดสีกันเป็นเสียงคลืดยาว ตราประทับสะท้อนแสงฟ้าอีกครั้ง เขาออกคำสั่งสั้น ให้เปิดกล่องต่อหน้าฉัน คนขับถอดถุงมือหนา คลี่ผ้าปิดตะปู เล็บเขามีรอยรองพื้นสีน้ำผึ้ง ฉันรู้สึกถึงมือที่ไม่ใช่ของตัวเอง ผลักฉันให้ก้าวใกล้กล่อง พื้นเย็นซึมผ่านฝ่าเท้า กลิ่นดอกซ่อนกลิ่นเข้มขึ้น เหมือนใครแอบซ่อนห้องไว้ในกล่อง ตะปูดึงออกทีละดอก เสียงฉีกผ้าดังแควก สายฟ้าอีกครั้ง ในแสงวาบนั้นฉันเห็นเส้นผมเส้นยาว สีน้ำตาลเข้มชื้นจนเป็นเงา เขาเอื้อมมือมาแตะท้ายทอยฉัน กดเบาเหมือนย้ำคำมั่น ปลายโซ่เย็นแนบผิว ฉันสูดอากาศที่ขาดวิ่น รสฝนขมบนลิ้นเหมือนสนิมเก่า ฝากล่องยกขึ้น เงาด้านในขยับ ชุดลูกไม้สีเดียวกับของพี่สาว กระจกเล็กวางแนบข้างแก้มผ้า สะท้อนใบหน้าที่มีรอยยิ้มของอีกคนทาบทับ คนขับผละหนึ่งก้าว ก้มหัวให้เขาอย่างรู้งาน เขาพยักหน้าโดยไม่มอง สายตายังคงตรึงที่ฉัน ราวกับกำลังวัดขนาดเงาให้พอดีกับหีบ ลมหายใจของบ้านหนาหนัก นาฬิกาตีครั้งที่สอง ลูกตุ้มเลียอากาศเย็นด้วยจังหวะช้า หน้าต่างฝั่งตะวันออกเปิดเอง ละอองฝนพรมลงบนปลายเท้าฉัน เขาหยิบกรรไกรปลายแหลมจากถาดเงิน เหล็กสะท้อนภาพตาของเขา เขาตัดผ้าคลุมตรงริมแก้มฉันเล็กน้อย ความเย็นพุ่งผ่านช่องเล็กนั้น ฉันเห็นกล่องเพียงเสี้ยว ภายในมีซองกำมะหยี่อีกใบ สีเดียวกับท้องฟ้าที่ไม่มีดาว เขาให้ฉันเปิดเอง ปลายนิ้วฉันสั่นจนร่องผ้าแน่น ความเงียบแนบติดต้นคอ ซองนั้นมีบัตรเล็กหลายใบ รูปถ่ายฉันในเครื่องแบบที่ไม่เคยใส่ ตราบริษัทปั๊มลึกกว่ากระดาษ ตัวพิมพ์ชื่อฉันหนากว่าปกติ และลายเซ็นพี่สาวคมกริบอยู่ข้างล่าง เขาเอียงศีรษะ ถามว่ารับตำแหน่งหรือรับสมบัติ คำถามลื่นไหลเหมือนน้ำมันร้อน ฉันกัดฟันจนได้รสเหล็ก หนังตากระตุกตามเสียงฝน คนขับเลื่อนกล่องถัดไปเข้ามา ขนาดเท่ากับหมอนยาว ตราประทับรูปงูพันกุญแจ ไม้เปียกน้ำจนคล้ำ ตัวอักษรย่อซ้อนกันเหมือนตราเจ้าของ เขาจับข้อมือฉันหมุนปากกาอีกครั้ง ใบสัญญาหน้าใหม่ลื่นใต้ปลายมือ หมึกเดินเป็นเส้นทางไม่ให้หวนกลับ ไฟในห้องกระพริบกลับมาแผ่ว เงาสามเงาซ้อนบนกำแพงเดียวกัน ฉันได้ยินเสียงบางอย่างในกล่องแรก เบาเหมือนผ้าเสียดผิวแก้ว ฉันเผลอเรียกชื่อพี่สาว ลมหายใจของบ้านหยุดไปหนึ่งจังหวะ เขายิ้มและหันลูกบิดห้องในสุดอีกครั้ง กลิ่นอากาศในห้องในสุดเย็นจนฟันกระทบกัน ผ้าม่านสีเข้มปิดแน่นกว่าห้องแรก เสียงหยดน้ำตกลงอ่างโลหะเป็นจังหวะคงที่ แสงไฟเส้นเดียวลอดจากใต้ประตูตู้เย็นเก่า ขอบประตูมีรอยขีดนับวันที่ซ้อนทับกัน เขาผลักฉันให้ก้าวเข้าไป พื้นกระเบื้องเย็นจัดจนปลายเท้าชา กำแพงติดผ้าสเก็ตชุดเจ้าสาวหลายแบบ หมายเลขกำกับด้วยลายมือเดียวกับจดหมาย บางภาพมีรอยแก้ไขตรงลำคอและข้อมือ โต๊ะยาวกลางห้องวางเครื่องมือเรียงเส้น กรรไกรหลายขนาด ตลับหมึกตรายางสามสี แปรงขนอนเปื้อนแป้ง และกล่องกระจกใสวางสลักชื่อพี่สาว ในกล่องกระจกมีผมถักเปียสั้น ริบบิ้นสีเดียวกับวันถ่ายรูปงานมั่น ฉันกลืนก้อนแข็งในคอไม่ลง เขามองกล่องกระจกราวกับดูเหรียญรางวัล นิ้วเขาแตะกระจกเบาๆจนเกิดเสียงสั่น เสียงคนขับวางกล่องหมอนยาวบนโต๊ะ ไม้กระแทกกระเบื้องสะเทือนถึงส้นเท้า ตรางูพันกุญแจสะท้อนฟ้าผ่าผ่านหน้าต่างเล็ก เขาส่งคีมให้คนขับ ให้ตัดสายรัดออกตรงหน้าฉัน ฉันถามพี่สาวอยู่ที่ไหน เสียงตัวเองแคบเหมือนลอดท่อ เขาตอบว่าอยู่ในที่ที่สัญญาพาไป คำพูดลื่นเย็นราวผิวน้ำแข็ง ขณะที่กลิ่นดอกซ่อนกลิ่นแรงขึ้นจนแสบจมูก ฝากล่องหมอนยาวเปิด ข้างในบุผ้าซาติน มีหมอนรองคอรูปโค้ง และช่องว่างยาวพอดีลำตัว ช่องเล็กด้านปลายซ่อนซองเอกสารอีกชุด เขาหยิบซองขึ้นมา กระดาษหนาแน่นกว่าครั้งก่อน ตราประทับซ้อนทับคำว่าสมบัติ ด้านล่างเป็นบรรทัดชื่อฉันรออยู่ เส้นประยาวเรียงรอปลายปากกา คนขับวางรีโมทรูปกุญแจบนโต๊ะ ไฟสีแดงบนรีโมทกระพริบ สัญลักษณ์เดียวกับสร้อย เสียงคลื่นสั้นๆดังจากกำแพง เหมือนระบบใดระบบหนึ่งเริ่มทำงาน ตู้เย็นเก่ากระพริบไฟใต้ประตู ฉันเปิดออกตามแรงดึงที่มองไม่เห็น ภายในไม่ใช่อาหาร เป็นกล่องแช่เย็น5กล่อง ทุกกล่องติดสติกเกอร์ชื่อแท้ของครอบครัวฉัน เลือดไหลช้าๆจากรอยบาดบนฝ่ามือ หยดลงพื้นเป็นวงกลมเข้ม เขาเงยหน้ามองหยดเลือดเหมือนอ่านลายเซ็น คนขับยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ ผ้านั้นมีตัวอักษรย่อเดียวกับบนกล่อง นาฬิกาในห้องโถงตีครั้งที่3เสียงเล็ดลอดมาเหมือนตีอยู่ในทรวงอก เขาจับคางฉันให้หันมองกระจกบานยาว บนกระจกติดกระดาษคำสาบาน บรรทัดล่างสุดเว้นช่องชื่อเจ้าสาวสำรอง ผ้าคลุมหน้าบนโครงนิ่งราวหายใจ ลมอ่อนจากช่องหน้าต่างพัดให้ชายผ้ากวัดแกว่ง เงาของฉันกับผ้าคลุมซ้อนกันจนหาคอไม่เจอ คนขับวัดรอบข้อมือฉันด้วยสายวัดผ้า ตัวเลขลอยในหัวเหมือนป้ายรถบัสที่กำลังจะผ่าน เขาหยิบสร้อยโลหะขึ้น จับปลายให้เข้ากับตาขอรูปโลโก้ เสียงสลักกระทบกันเหมือนประตูนิรภัยปิด ความเย็นจากโลหะแทรกผ่านผิวเข้ากระดูก ฉันสูดลมหายใจลึกจนเจ็บชายโครง เขาขยับนิ้วโป้งกดขอบสร้อย รีโมทบนโต๊ะส่งเสียงติดสั้น ไฟในห้องหรี่ลงอีกนิด บนผนังปรากฏแผนผังบ้านในแสงซีด เส้นทางจากห้องนี้ไปยังห้องเซฟชั้นล่าง เขาบอกเส้นทางนั้นเป็นของฉัน ถ้าเซ็น เขาบอกว่าเสียงหัวเราะของคนนอกจะเงียบเอง ถ้าเซ็น เขาบอกว่าเธอจะไม่ต้องเป็นเงาของใครอีก ฉันมองซองเอกสารในมือ ขอบกระดาษบาดเนื้อจนรู้สึกถึงเส้นประสาท หมึกดำรอเหมือนบ่อน้ำลึก เสียงฝนเปลี่ยนเป็นสายน้ำไหลแรง ท่อระบายน้ำรับเสียงดังก้องใต้พื้น คนขับเปิดกล่องแช่เย็นกล่องหนึ่ง ไอเย็นพุ่งขึ้นกัดลำคอ ข้างในมีช่อดอกซ่อนกลิ่นห่อฟิล์ม กลีบดอกเปลี่ยนสีเข้มกว่าสีเดิม ข้างช่อดอกมีเครื่องประดับสีงาช้างหนึ่งชิ้น ฉันจำเครื่องประดับนั้นได้ ปิ่นปักผมที่พี่สาวรัก รอยบิ่นตรงปลายเหมือนรอยยิ้มแหว่ง เขารับมันจากคนขับ เสียบลงบนผ้าคลุมหน้าบนโครงให้แน่น เสียงเคาะเบาๆดังจากใต้กระดานอีกครั้ง คราวนี้เป็นจังหวะนับสาม ฉันเผลอขยับไปยืนเหนือรอยขีดบนพื้น กระดานโยกตัวเหมือนรับน้ำหนักที่รอคอย ลมหายใจบ้านกลับมาดังกว่าฝน เขาบอกว่าเปิดแผ่นไม้นั้นสิ น้ำเสียงเรียบเหมือนสั่งชงชา คนขับส่งชะแลงด้ามสั้นให้ คมเหล็กเสียบเข้าร่องไม้ตรงรอยขีด เสียงไปดังเหมือนผิวหนังแตก ช่องว่างใต้พื้นเผยตัว ภายในเป็นบันไดไม้แคบ อากาศเก่าไหลขึ้นมาเย็นเฉียบ กลิ่นน้ำมันเครื่องและดอกไม้ผสมกัน เขาแตะหลังฉันเบาๆให้ก้าวลง ฉันลงบันไดทีละขั้น ผนังด้านข้างมีรูปใบหน้าเรียงแถว ใบหน้าทุกใบมีรอยประผ้าลูกไม้ตรงแก้ม ใต้รูปแต่ละใบมีชื่อและวันที่ บางชื่อคุ้นจนลิ้นแข็ง ล่างสุดเป็นห้องเซฟ ประตูเหล็กฝังตราบริษัท แป้นกดรหัสสว่างตัวเลขชื้นเหงื่อ เขาเดินตามลงมาโดยไม่เร่ง คนขับปิดฝาพื้นด้านบนจนเสียงฝนเบาลง ในห้องเซฟมีตู้แฟ้มสูงถึงเพดาน แฟ้มสีเทาเรียงตามตัวอักษร ฉันเห็นตัวพยัญชนะเดียวกับชื่อของฉัน เขาดึงแฟ้มออกมาช้าๆ มือเขาสะกดสันแฟ้มเหมือนเล่นเปียโน แฟ้มเปิด รูปถ่ายฉันถูกเหน็บไว้ตั้งแต่ก่อนวันมั่น บันทึกเวลาและสถานที่ชัดเจน ลายเซ็นพี่สาวปรากฏในเอกสารรับรอง หน้าถัดไปเป็นใบโอนสิทธิทรัพย์สิน ฉันถามว่าพี่สาวเซ็นเมื่อไร เขาตอบว่าในคืนฝนอีกคืน กลิ่นฝนเหมือนคืนนี้ เสียงนาฬิกาเหมือนเดิม แต่ชื่อบนเส้นประไม่เหมือนเดิม เขาส่งหน้าสุดท้ายให้ฉัน ตรงบรรทัดลายเซ็นมีรอยดินสอจางๆ เหมือนใครฝึกเขียนชื่อฉันหลายครั้ง รอยกดลึกจนเป็นร่อง ปลายบรรทัดยื่นเข้าภาพตราบริษัท เหนือศีรษะมีท่อเล็กสองเส้น น้ำหยดจากท่อเป็นจังหวะ หยดลงถาดเงินที่คนขับถือ เสียงนั้นกลายเป็นเมโทรนอม คอยเร่งให้ปลายปากกาเอนตาม เขายื่นปากกาให้ฉันอีกครั้ง นิ้วเขาไม่สั่น ฉันเห็นเงาตัวเองในเนื้อทองของปลายปากกา เสี้ยวหน้าดูแปลกเหมือนหน้าในรูปที่ถูกแบ่งครึ่ง ลมหายใจร้อนจัดสวนกับอากาศในห้อง เสียงบนพื้นชั้นบนดังขึ้น เหมือนใครเดินวนกลับไปที่หีบหนัง คนขับเงยหน้ามองเพดานเพียงครู่ และวางกุญแจดอกเล็กบนเอกสาร กุญแจนั้นมีรอยลิปสีเดียวกับพี่สาว เขาเอียงศีรษะถามอีกครั้ง รับตำแหน่งหรือรับสมบัติ ฉันกำขอบกระดาษแน่น เส้นเล็บกรีดเป็นรอยขาวยาว นาฬิกาในห้องโถงตีครั้งที่สี่ลอดพื้นมา อากาศขยับเหมือนใครสูดลมหายใจร่วมกัน กลิ่นซ่อนกลิ่นพุ่งแรงจนแสบตา ผนังห้องเซฟเย็นขึ้นครึ่งองศา ประตูเหล็กขยับตัวเองนิดเดียว รหัสบนแป้นกดกระพริบตัวเลขเดียวซ้ำ ฉันเงยหน้า เขาอยู่ใกล้จนได้ยินเสียงเส้นด้ายในสูตรเสียดกัน ปลายปากกาแตะที่เส้นประอีกครั้ง หมึกกำลังจะไหล และเสียงจากช่องบันไดเรียกชื่อฉันด้วยสำเนียงของพี่สาว เสียงเรียกนั้นแล่นลงมาตามบันได อุ่นและสั่นเหมือนมือที่เคยจับฉันข้ามถนน ฉันหันไปทางช่องว่าง ลมหายใจของบ้านหยุดค้าง กลิ่นซ่อนกลิ่นอ่อนลงหนึ่งชั้น เขาเงียบ ดวงตาเขาวัดจังหวะหัวใจฉัน คนขับขยับเท้าเพียงครึ่งก้าว รีโมทบนโต๊ะหยุดกระพริบ นาฬิกาบนบ้านว่างเว้นการตีครั้งต่อไป ฉันวางปากกาลง เสียงปลายทองสัมผัสถาดเงินคมและชัด เลือดบนฝ่ามือแห้งเป็นคราบ ฉันหยิบกุญแจดอกเล็ก รอยลิปสีพี่สาวเย็นเฉียบบนโลหะ ฉันยกกระดาษขึ้นบังสายตาเขา แล้วสอดกุญแจใต้สันแฟ้ม กลไกบางอย่างคลายตัว เสียงคลิกเบาจนเหมือนความคิดหลุดกรง ช่องลับด้านหลังแฟ้มเปิดออก ข้างในมีเทปเสียงขนาดจิ๋วและจดหมายสั้น ลายมือพี่สาวเรียบร้อยกว่าเดิม ข้อความบอกวันที่ฝนอีกคืน บอกว่าชื่อของฉันต้องเกิดจากเสียงของฉัน ไม่ใช่เงาของใคร ฉันวางเทปบนถาดเงิน คนขับเผลอก้มมอง เขาขมวดคิ้วครั้งแรก คมกรามตึงเหมือนเส้นลวด ลมหายใจเขาหนักขึ้นเล็กน้อย ฉันหันไปที่ผนังแผนผัง เส้นทางสีซีดชี้ไปห้องควบคุม ฉันก้าวตามตัวเอง ส้นรองเท้าสะกิดฝุ่นที่รอเวลา ฝุ่นลอยเหมือนผงหิมะในฤดูแปลก ประตูเล็กด้านข้างปลดกลอน ในห้องมีเครื่องอัดเสียงเก่าและสวิตช์หลายแถว ไฟแดงเรียงเป็นแนวเลือด ฉันเสียบเทปและกดเล่น เสียงพี่สาวดังขึ้นชัดเจน เสียงนั้นบอกความจริง เธอหนีจากโต๊ะที่ถูกจัดไว้ เธอวางกุญแจไว้ให้ฉัน เธอฝากคำว่าเลือกให้หนักพอจะย้ายบ้านทั้งหลัง และฝากกลิ่นซ่อนกลิ่นไว้เพียงเพื่อจำ ฉันหันกลับมา เขายืนอยู่หน้าประตูห้องควบคุม เงาของเขาทาบครึ่งห้องเซฟ สายตาเขาละจากฉันไปที่เครื่องอัด เหมือนอ่านคำพิพากษาที่เขาไม่เขียน ฉันกดสวิตช์ชุดแรก ไฟในบ้านไหลลดระดับ ตราบริษัทบนผนังจางลง เสียงเมโทรนอมเงียบ และโซ่ที่ลำคอคลายตัวหนึ่งสลัก เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว ฉันก้าวถอยเท่ากัน คนขับยืนค้างเหมือนรูปปั้น นาฬิกาบนบ้านเริ่มนับใหม่ แต่คราวนี้ใช้จังหวะลมหายใจของฉัน ฉันยกปากกา หมึกยังสด ฉันเขียนประโยคเดียวใต้เส้นประ ไม่ใช่ชื่อที่ถูกบังคับ แต่เป็นคำว่าไม่ยกสิทธิ์ หมึกซึมเป็นแนวเข้มกลืนเส้นประ ระบบในผนังส่งเสียงถอนใจ ไฟสีแดงบนรีโมทดับสนิท แผนผังห้องเซฟหายไปจากผนัง บ้านกลับเป็นบ้าน เขาเงียบอีกครั้ง เงียบจนฝนด้านนอกกลายเป็นเสียงเบา คมยิ้มที่เคยนิ่งสั่นน้อยๆ เขาเอื้อมมือแตะปลายโซ่ที่คอฉัน แล้วปลดออกโดยไม่พูดคำใด โลหะเย็นผ่านผิวเป็นรอยวงกลมจาง ฉันวางสร้อยลงบนถาด ถาดเบากว่าตอนแรก คนขับลดคาง เหมือนยอมแพ้ให้คำที่เขาไม่ถือครอง ฉันหยิบปิ่นปักผมของพี่สาว เสียบไว้บนผมตัวเอง กลิ่นซ่อนกลิ่นไม่แสบจมูกอีก มันกลายเป็นกลิ่นฝนที่ล้างหน้าต่าง ฉันเงยหน้าหายใจจนเต็มทรวงอก เราขึ้นบันไดกลับสู่ห้องโถง ม่านยังเปียกน้ำ กล่องทั้งหลายปิดฝาเรียบร้อย สายฟ้าถอยไปไกล บนโต๊ะเหลือเพียงจดหมายสั้นของพี่สาว ฉันวางจดหมายลงในหีบหนัง และปิดด้วยมือของฉันเอง เสียงปิดเบาเหมือนหลับตา ฉันหมุนกุญแจ ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านใน เขายืนที่ธรณีประตู สายตาไม่คมเท่าเดิม เหมือนฝนชะส่วนหนึ่งของเขาออกไป เขาถามว่าจะไปที่ไหน ฉันตอบว่ากลับบ้านที่ไม่มีตราใคร ฉันเดินผ่านระเบียง ฝนเบาจนเหมือนหมอก พื้นไม้ไม่ครางตาม ประตูเปิดให้ฉันเหมือนเปิดให้แสงเช้า กลิ่นดินหลังฝนชัดและตรง ฉันหยุดที่ขั้นบันไดสุดท้าย หันกลับไปมองบ้านครั้งหนึ่ง เงาของเขายืนสงบในกรอบประตู คนขับเก็บถาดเงินโดยไม่มองฉัน ซอกมุมเงียบเหมือนรอชื่อใหม่ ฉันก้าวลงสู่สนามเปียก หยดฝนแตกขอบแก้ม อุ่นกว่าที่คาด ท้องฟ้าเปิดช่องสีเงิน นกตัวแรกของเช้าวาดเส้นผ่านสายฝน ฉันเดินตามถนนที่ไม่มีไฟส่อง รองเท้าหนังหนักน้อยลงทุกก้าว หัวใจกลับสู่จังหวะของตัวเอง ชื่อของฉันชัดขึ้นในอก ไม่ซ้อนทับใครอีก เมื่อถึงรั้วบ้านข้างๆ เสียงหัวเราะเก่าหายไป เหลือเพียงเสียงน้ำหยดจากใบไม้ ฉันผลักประตูเหล็กเบาๆ ช่อซ่อนกลิ่นหน้าบ้านเอนตามลม ฉันวางปิ่นของพี่สาวบนขอบหน้าต่าง ปล่อยให้กลิ่นจางไปกับอากาศใหม่ ฉันเปิดหน้าต่างกว้าง ปล่อยให้แสงสีเทาอาบพื้น และให้ชื่อของฉันเดินออกมาจากเงา ฉันถอดแหวนที่ถือมาตลอดคืน วางไว้บนจดหมายตอบกลับสั้นๆ สองบรรทัดเรียบง่าย ขอบคุณที่พาฉันเห็นประตูทุกบาน แต่ฉันเลือกบานที่เปิดด้วยเสียงของฉันเอง ฝนหยุดโดยไม่ประกาศ เส้นน้ำสุดท้ายไหลจากชายคา เมฆแตกตัวเป็นถ้อยคำบาง ฉันยืนนิ่งในความเงียบที่สว่างขึ้น และก้าวต่อไปในชื่อที่สมบูรณ์ของฉัน